สวัสดีค่ะพี่น้อง เพื่อนเพื่อนบ้านเฮาเด้ออืมน้องนุชเด้อมื้อนี้สิไปทำงาน อยากสิให้เบิ่งว่าอันโควิด สิบเก้า อยู่อเมริกานี่ถนนหนทางร้านค้าเป็นจังไดมื้อเช้าอืมโทรศัพท์ไปบอกนายตื่นมาหกโมงอาการเจ้าของก็บ่ค่อยรู้สึกว่าสิมีหยังเป็นหยังคือสิเป็นไข้แต่ว่าหังบางคนเป็นโควิด สิบเก้า นี่ก็บ่ออกอาการเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นอืมน้องนุชกับคันสิโทรไปทำงานบอกนายนายก็สิต้องถามหลายอย่าง ก็สิไปแต่ว่าเขามีอ่าด่านก่อนสิเข้าอ่าประตูที่ทำงาน อัน campus นี่เขาสิมีอันคนตรวจอ่า temperature เด้ค่ะคันตรวจบ่ผ่านเข้าบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นก็สิต้องไปทำงานบอกนายว่าสิเข้าสายเด้อมื้อนี้เด้ออ่าสิใช้อ่า sick leave ประมาณ สองสาม ชั่วโมงค่ะอืมเพราะฉะนั้นก็สิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องว่าโควิด สิบเก้า ของอเมริกานี่เหตุการณ์เป็นยังไงฉันอยู่แอริโซนาอืม community ของฉันนี่เป็น community ของอ่าคนอายุห้าสิบห้าขึ้นไปเด้ เพราะว่าอืมเฒ่าแม่อ่าแม่ย่าของฉันน่ะเพิ่นเสียไปปีที่แล้ว แล้วเพิ่นยกเฮียนหลังนี้ให้อ่าพ่อใหญ่ริก ฉันก็เลยเอาบ้านหลังเก่าที่ฉันอยู่กับลูกๆ มาสิบแปดปีนั่นเข้าตลาดสิขาย แต่ว่าก็บ่รู้สิเป็นจั่งใดเด้อเพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มลงแล้วเพิ่งสิเอาเข้าตลาดขายอาทิตย์ที่แล้วนี่อ่ายังบ่รู้ว่าสิเป็นลูกผีลูกคนเด้อค่ะเด้อแต่ว่าโชคดีมาอยู่บ้านแม่ย่านี่ก็ community อันนี้เงียบเงียบเด้อค่ะ อยู่ดีดีเด้คน <laughs> ส่วนใหญ่นี่อายุเอ่อห้าสิบห้าขึ้นไปจังสิอยู่ได้พอดีฉันกับพ่อใหญ่เรกเนี่ยก็เพิ่งห้าสิบหกกันแล้วส่วนใหญ่คนที่อยู่ใน community นี่ก็ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบก็มีได้อเดี๋ยวนี้คนสมุสมือนี่อายุยืนได้อพี่น้อง บ้านเฮาก็คือกัน ขนาดอีแม่ฉันแม่แย้มก็อยู่จนถึงแปดสิบเพิ่นเป็นโรคเบาหวานเพิ่นก็อยู่อายุยืนคือกัน เดี๋ยวเด้อต่อไปนี่สิให้เบิ่งเด้อว่า ถนนหนทางของอเมริกานี่ว่านี่อ่าวันทำงานปกติวันพุธนี่สิแน่นติดขนาดเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย อันมาตรการให้อยู่เฮียนนี่นะ อันคนที่บ่ได้ไปทำงานก็ก็อยู่บ้าน เด้อคอยเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวนี้อันเว้าไปเนาะค่ะเนาะ สถานการณ์จากนี้เด้อพี่น้องมันบ่มันสิบ่คือเก่าเด้ บ้านใดเมืองใดก็สร้างเด้อมันสิบ่คือเก่าเพราะว่าเหตุการณ์ อ่า ของ โรคโควิด สิบเก้า เนี่ย มันเฮ็ดให้ บ้านเมืองเปลี่ยนไปหลายเด้อค่ะ เศรษฐกิจก็สิแย่ลง อัน ฉันกับพ่อใหญ่ริก โฟร์วันเคก็ โดนถมทลายไปเลยหายไปครึ่งหนึ่งพุ่นละค่ะ อันเงิน retirement เนาะ แต่ว่าก็สร้างหัวมันเถาะ เฮาแฮงอ่าเฒ่ามากก็กินหน่อยลงก็ โอเคอยู่ดอกฉันว่า บ่ต้องมีเป็นหลายๆล้านดอกพี่น้อง มีพ่อกินไปมือๆก็เอาเด้อไผก็เดยเด้อ อืม โอ้ยไฟแดงอันนี้ก็คือมายาวแท้ ปกตินี่สั่นก็นี่เด้อนี่ อ้าวไปละเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวเบิง freeway เด้อบ้านของแม่ยาฉันนี่ฉันใหญ่มาอยู่เด้อค่ะติด freeway เลยเด้อเดี๋ยวนี้สะดวกสบายคือหยังนี่ อันไกลก็บ้านเก่าที่ทำงานประมาณอ่า แปดแปดไมล์เด้อค่ะเด้อฉันก็บ่รู้เป็นกิโลอ้าว นะ ขนาดรถบ่หลายก็ยังมีอุบัติเหตุอยู่เนาะพวกมื้อนี่แหม อ่า เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ปกติเนี่ยคันฉันออกจากบ้านประมาณแปดโมงอันนี้แปดสิบแปดโมงเลยค่ะอีกสองสามนาทีกับแปดโมง คันฉันออกจากบ้านแปดโมงนี่ โอ้ย ใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงพุ่นละก็สิถึงที่ทำงานพี่น้อง เบิ่งเด้อว่าฉันออกจากบ้านตอนนี้ แปดโมงเกือบแปดโมงสองสามนาทีแปดโมงเด้อค่ะเบิ่งว่า freeway สิเป็นจังไดเด้อ อันนี้วันโอวันเด้อค่ะวันโอวันขึ้นไปทางอ่า ทาง south เด้อขึ้นไปทางสิไปทาง High Ten สิไปทางอ่า คันขึ้นไป High Ten ขึ้นไปทาง East ก็ไปแคลิฟอร์เนียเด้อพี่น้องขึ้นไปทางอ่า West ก็ไปทางที่ทำงานฉันทางอัน downtown ฟีนิกซ์เด้อค่ะเด้อฉันทำงานอยู่อันฮันนีเวลอยู่สกายฮาร์เบอร์แคมปัสกับ headquarter เด้อค่ะเด้อ เห็นบ่นี่ รถเนี่ยบ่ติดเพราะปานใดบ่ติดเลยว่าซั่นเถาะค่ะปกติอันอันก่อนโควิด สิบเก้า โอ้ยนอกจากสิบ่ติดเด้พี่น้องตำกันมาลึ่งทึ่งชืดได้แล้วนี่ อุบัติเหตุนี่หนักก็หนักก็แคลิฟอร์เนียพุ่นเด้คนแอริโซนา คนแอริโซนานี่ขับรถ อืมก็บ่ไวเพราะปานใดคือคนแคลิฟอร์เนียเด้ค่ะแต่ว่าคนแอริโซนานี่บ่ระมัดระวังค่ะ อันขับไปนำเช็คไปนำ อันเฮ้ยว่าแต่เขาแต่ของกับเจ้าของก็เป็นเองอันอันวิดีโออันนี้บ่ได้เอามืออ่าจับเด้อพี่น้องวิดีโออันนี้อัน อ่าใส่อ่าอ่าเขาเอิ้นหยังน้อบ้านเฮาแม magnet นั่นแหมพี่น้องอัน magnet ติดกับอ่าอ่า equipment ที่อยู่อ่าหน้าอ่าหน้ากระจกเด้อค่ะเด้อดิฉันบ่ต้องบ่ต้องอันบ่ต้องจับเด้อค่ะเด้อแล้วก็ใส่อันเสียง activate คันสิให้ stop ก็ว่า stop อุ้ยว่าบ่ได้เด้อเดี๋ยว stop เด้อค่ะเด้ออันเพราะฉะนั้นฉันฉันบ่ฉันบ่ได้เอาอ่ามือที่สิอ่าถือเครื่องก็ปลอดภัยไปอีกอย่างหนึ่งอันเทคโนโลยีก็ดีขึ้นหลายขึ้นมาแล้วเด้พี่น้องข้างข้างซ้ายมือของฉันบ่บ่ฮู้ว่าเห็นพี่น้องเห็นบ่บุนี่ข้างซ้ายมือของฉันนี่เป็น stadium นั่นน่ะอันนั้นใหญ่เป็นโดมๆมันเด้อพี่น้องเป็น stadium มันใหญ่ที่สุดของแอริโซนาที่เขาเวลาเขาอ่าเวลาเขาแข่ง Super Bowl เด้อค่ะเด้ออเมริกันฟุตบอลที่ใหญ่ๆนี่เขาก็แข่งกันหม่องนี้ล่ะเด้อนั่นล่ะแอริโซนานี่พื้นที่หลายเด้อค่ะยังเป็นอ่าเป็นที่เอ่อเป็น land ที่สิเฮ็ดอ่า agriculture คล้ายๆกับว่าปลูกฝ้ายปลูกข้าวโพดปลูกหยังนี่เขาเจ้ามีที่หลายตอนนี้เด้อค่ะ business ต่างๆปิด governor คือผู้ว่าของรัฐนี่บอกว่าให้อยู่บ้านห้ามออกจากบ้านคันเจ้าบ่มีคันเจ้าบ่มีอันธุระที่สิไปทำงานคันสิไปทำงานก็ต้องมีใบใบอนุญาตเด้อค่ะอ่าร้านอาหารก็ให้อ่าเสิร์ฟได้แต่ว่าหังอัน to go แม่ค่ะไปกินในร้านบ่ได้เด้อันร้านเฟอร์นิเจอร์ก็เปิดอยู่ดอกร้านเฟอร์นิเจอร์เพราะว่าคนก็ชอบกันตั้งไกลๆกันร้านอ่าร้านขาย grocery เด้อค่ะเด้อ grocery ก็ขายอยู่แต่ว่าห่างระยะห่างกันไปห่างกันไปให้อันอ่า social distancing แม่ค่ะทุกคนก็เป็นแต่ว่าก็บ่มีผู้ใด wear อ่า medical mask หรือว่าไอ้ไอ้หน้ากากสำหรับป้องกันโรคเห็นบางคนก็ wear อยู่แต่บางคนก็บ่บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่ก็บ่ทันได้เข้มงวดเพราะปานใดแอริโซนาก็บ่ตายเพราะปานใดตอนนี้นี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งถนนหนทางว่างปกตินี่ติดเป็นโอ้ยใช้เวลาโดนนี่ก็สิถึงไฮเทนนี่เดี๋ยวนี้นี่ใช้เวลา สองสาม นาทีสิฮอดไฮเทนเลยเด้ฉันเด้อแล้วพอคุยกันไหมเด้อพี่น้องมึงเด้อพี่น้องเนี่ย main freeway ของแอริโซนาเลยเด้อค่ะ Highway สิบขึ้นมาปกติเวลานี่ประมาณแปดโมงแปดโมงหกนาทีอยู่อเมริกาเด้อค่ะคิดว่าบ้านเฮานี่ก็เท่าไหร่ละบ้านเฮาก็สิบโมงแลงเนาะสิบโมงกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ถนนว่างขนาดนี้เดี๋ยวนี้ คนอยู่บ้านก็อยู่บ้าน คนไปทำงานกันนอกจากคนไปทำงาน ก็ไป ถ้าไปทำงานก็ต้องมีใบเด้ค่ะว่าเจ้าของไปทำงานหม่องใด ที่ที่ทำงานของเจ้าอนุญาต government อนุญาตให้เปิดทำงานบ่สได้เดี๋ยวนี้ อันนี้หม่องอ่า freeway split เด้อค่ะในหม่องนี้ก็สิเป็นอ่า overpass คันผู้ใดสิไปทูซอนไปนิวเม็กซิโกก็ขึ้น freeway อันนั้นเด้อค่ะเด้อ ฉันไป downtown ฉันก็อยู่หม่องนี้ละ คันเว้าเรื่องโควิด สิบเก้า เด้อพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดก็ย้าน บางคนก็บ่ย้านดอกอยู่อเมริกา บางคนก็ว่าโอ้ยคนคนไข้ตายเยอะแยะ ปีละเป็นหมื่นๆคนบ่เห็นเว้าหยังเลยโควิด สิบเก้า ตายแค่นี้ยังมาเว้าหยังว่าซั่นว่ามันบ่คือกันอันโควิด สิบเก้า นี่มันไปทุกประเทศ มันบ่แม่นแต่อเมริกาบ่แม่นแต่บ้านเฮาบ่แม่นแต่ประเทศจีน มันไปทุกประเทศซั่นเด้เดี๋ยวนี้ คันบ่ระวังเนี่ยเฮาก็สิโดน ถึงว่าเฮาถึงว่าเฮาเป็นบางที อาการของเฮามันบ่ออกเฮาก็ติดต่อปู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮาที่ ที่เพิ่นสุขภาพบ่ดีอยู่แล้ว หรือว่าคนรุ่นเฮาสุขภาพบ่ดีแล้วก็มีโอกาสป่วยหนักขึ้นตายได้เด้เดี๋ยวนี้ มันบ่คือ ไข้ธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้ ฉันใกล้แล้วเด้นี่ใกล้ downtown แล้วเด้อ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อว่าไปฮอดที่ทำงานนี่ เขาสิมีหม่องตรวจเลยได้ว่า คัน temperature คันนั้นมีไข้เด้เขาไว้เขาเด้ แล้วเขาก็ถามคำถามเด้เดี๋ยวนี้ว่า สิบสี่มื้อที่แล้วจะไปไสมาบ่ไปต่างประเทศมาบ่มีไข้บ่มียังไดยังไดยังไดถามมันไม่ได้ call question นี่แม่ค่ะ ไปเด้อแค่นี้ก่อนเด้อ โอเคมาถึง ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วเด้อพี่น้อง ที่ทำงานของฉันนี่อ่าเป็นโรงซ่อมอ่า เครื่องอ่าเครื่องบินเด้อค่ะเด้อ เป็นเรื่องโรงซ่อมเครื่องบิน อ่าของหลายๆอ่ายี่ห้อ คล้ายๆกับว่าลูกค้าของ ฉันนี่ก็สิเป็นลูกค้าของฮันนี่เวลนี่ก็สิเป็น อ่า Delta Airlines แน่ อ่า American Airlines Southwest Airlines Alaska Air Airline ทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเป็นเป็นศูนย์ใหญ่เด้อค่ะ ศูนย์ซ่อม ศูนย์ซ่อมหลังขายเด้อค่ะเด้อ อัน อ่าบางเทียอ่า ก็สิมีเครื่องมาจากการบินไทย มาซ่อมทางนี้อยู่ อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่อ่าคานิเวลมีอ่าสาขาอยู่ประเทศสิงคโปร์เด้อค่ะเด้อ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าของเฮาการบินไทยก็ไปทางสิงคโปร์ไกลกว่า นอกจากเครื่องที่ว่าอ่า อ่าของอ่าราชวงศ์ก็สิมาทางนี้เพราะว่าในหลวงของเฮาเพิ่นขับเครื่องบิน เมนเน้นส่วนใหญ่ก็สิมาทางอเมริกา มาทางศูนย์แม่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อขึ้นมาแล้วเด้อ Sky Harbor Circle แล้วก็ airport ก็ยึดตรงกันข้ามเด้อค่ะ อันนี้เป็นศูนย์ซ่อมใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดเด้อพี่น้องเห็นบ่เตอะเห็นบ่ตึกอ่า ตึกสูงๆตัวหนังสือแดงๆน่ะนะ ล่ะศูนย์ซ่อมใหญ่ที่สุดของทั่วโลกเด้อค่ะของ เอ พี ยู เด้อค่ะเครื่อง เอ พี ยู นี่ก็คือ Auxiliary Power Unit เครื่องที่มัน jump start เครื่องที่ jump start เครื่องบินทั้งหมดเลยค่ะ jump start เครื่อง main เอ่อ main เครื่องเครื่องเอ่อของเอ่อ ระบบไฟฟ้าเด้อค่ะเด้อ ข้างๆกันนี่ก็สิเป็นบริษัทเอ่อ คอมพิวเตอร์ เด้อเลี้ยวเข้ามาแล้วเด้อ main lobby <coughs> เห็นบ่พี่น้อง ปกตินี่ ลานจอดรถนี่สิเต็มแน่นหาหม่องจอดบ่มีได้เดี๋ยวนี้ บ่มีคนเลยเดี๋ยวคนที่ทำงานอันตึก สูงๆนี่เขาทำงานอยู่บ้านเด้ เขาทำงานอยู่บ้าน เห็นบ่ เขาทำงานอยู่บ้านกันให้ทำงานอยู่บ้าน นอกจากพวกที่อยู่ใน operation จังพวกฉันนี่สิต้องมาทำงานอยู่อันเพราะว่า เอฟ เอ เอ บ่ให้ บ่ให้ไปอ่า เห็นบ่นี่ เห็นบ่นั่นอ่า เห็นบ่เต็นอันนั้นน่ะพวกอ่า พวกหมอพวกพยาบาลพวกอ่า medical เขาสิตรวจ temperature ได้ก่อนสิเขาเห็นบ่นั่น นั่งอยู่นั่นน่ะ เขาบ่ได้เด้นี่เขาบ่ได้จนกว่าตรวจก่อนเด้ แค่นี้เด้อพี่น้องฉันสิหาหม่องจอดรถ อันเขาไปนำฉันบ่ได้เด้ที่ทำงานนำฉันนี่มันเป็นอ่าเป็นอ่า sensitive facility อ่านอกจากว่าอ่าเพราะว่า เอฟ เอ เอ เด้อค่ะพวกฉันทำงานโดยเฉพาะฉันนี่ทำงาน under อ่า เอฟ เอ เอ and Federation ของอเมริกา เพราะฉะนั้นฉันอ่า มันเป็นคล้ายๆกับอ่า คล้ายๆกับอ่า sensitive นะคะความอ่าความลับของ เปิดเผยบ่ได้วางต่อนะ แค่นี้เด้อพี่น้องหลังใดเราคุยกันไหมมื้อแลงนี่ฉันสิพาไปเบิงเด้อพาไปเบิงว่าร้านค้าตั้งหลายเป็นจังไดเด้อแค่นี้เด้อค่ะ โอเคพี่น้อง โอ้ย ที่จอดรถเยอะแยะได้เดี๋ยวนี้ฮอดบ่มีคนมาทำงานได้เดี๋ยวนี้มีแต่พวกเอ่อ operation แค่นี้เด้อ ฉันสิเข้าไปทำงานได้บ้านนี่ฉันสิต้องไปตรวจ temperature ก่อนเด้อ อันคือสิผ่านอยู่ดอก เพราะว่าฉันบ่มีไข้มีหยังแค่นี้เด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ